เป็นเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเราที่จะบอกเขาถึงความรักแท้ ที่ในโลกนี้ยังมี
ให้รักพาใจ เข้าไป พบกับใจของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน
มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านานให้ความรักได้สัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย ให้เพลงเพลงนี้เป็นเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเราที่จะบอกเขาถึงความรักแท้ ที่ในโลกนี้ยังมี
ให้รักพาใจ เข้าไป พบกับใจของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านานให้ความรักได้สัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่า ให้จักรวาลแห่งนี้มีมอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านานให้ความรักได้สัมผัสใจ
ดีใจเหลือเกิน เรามาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ดีใจจนไม่อยากจะสนใจ ความเป็นไปรอบๆตัว ก็ยังทำอะไรไม่ค่อยถูก บอกอะไรก็ไม่ทัน เมื่อเจอกันอย่างนั้นฉันได้แต่จ้องมองเธอ All I wanna do, all I wanna say, straight from my heart is you. All I wanna do, all I wanna say, straight from my heart is you.
แต่ละคน แม่แดงเลย ดีใจกันนะ มีหนมมาให้ด้วยมีการบินมาให้ด้วยเออเดี๋ยว สุดพลังเป็นคุณครูร้องเป็นคุณครูสอนร้อง เดือนเลยนะ โอ้ย สามวันเอง
ไปเที่ยวกันมาแน่เลยเที่ยวกันมา
คอยเจอแล้วคุณครู เป็นกูตันเต้นนะ เอาไปน้องแดนกูแดนกูแดน
วิธีเพลงเพลงหมู่ผู้ชายยากมาก เดี๋ยวได้ทำกันบ้านกันนิดนึงเนาะ
ทุกคนเก่งหมด
ดีแล้วเห็นช่วยเพื่อนอยู่ ลูกสาวเป็นไงบ้างเห็นแล้ว
น่าจะเป็นนักนักล่าฝันแล้วยังจะเป็น choreographer ได้ด้วย ช่วยช่วยช่วยพี่เขา คุณผู้ใหญ่ขอกอดค่ะ
เอาเลยลูก หมอว่าไงบ้าง อะไรนะครับหมอว่าไงบ้าง
โอเคแล้วครับ ดีขึ้นเลยครับไม่ไม่ต้องฉีดเลยครับคือกินยาต่อ
คุยตั้งแต่วันจันทร์
ครับ
แล้ววันนี้ก็ไป
หมอมาดูการครับแล้ววันนี้ไปดูโอเคเลย
ไม่มีอะไรน่าห่วง
ใช่ครับกินกินสเตียรอยด์ช่วย
อ่ะขอเชิญเข้าห้องนะ
เวิร์ค
ใช่ไหมหมอ พูดเรื่องนี้ดีไหมอ่ะ
ดีดีดีก็ไม่เหม่งแล้วไม่เห็นไม่เห็นหน้าผากเสิร์ฟ
ตัวใหญ่ มีของขวัญมา
เอ้ย มีแค่กินกัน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 
เฮ้ย
เรารู้สึกว่าบ้านมีความสุข มันเป็นแค่คุณหมอคุณหมอคุณหมอใจอ่ะ
ชวนหมอคุยสุดฤทธิ์
ชวนเภสัชชวนพี่ที่ตรวจชวนหมอคุยสุดฤทธิ์
ไม่รู้จะคุยอะไร
ไม่ได้ความสนุก
ตอนเมื่อเช้าตื่นมาไม่มีเลยค่ะเสียงแบบหายหมดเลย
ถนอมหน่อยนะ
แบบเจอเจอท่อนสูงเยอะๆ แล้วก็แบบพยายามที่จะแบบ ad-lib หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอใช้ทุกวันมันเลยแห้ง
รักบอกว่าหนูอยากกินทุเรียนทอดตอนแรกกลัวมาแต่ไม่กล้าเข้ามาเดี๋ยวกินเดี๋ยวเสียงหาย ให้เสร็จวันเสาร์ก่อนแล้วจะให้
โอเค
ให้ไปกลับมากินในบ้านต่อ
ไม่มีใครสนใจเป็นเสียงจากประชาสัมพันธ์ตลาดกลาง สวนจตุจักรนะครับ วันจูวันจูนี่เป็นเสียงจากกองอำนวยการตลาด ขอเชิญ นักเรียนนั่งลงกับพื้นก่อนคุณครูไปนั่งบนเก้าอี้ก่อน รู้แล้วว่าดีใจ แต่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน แปดคนครบนะลูก สนุกไหม อยู่กันเองโดยที่ไม่ต้องเจอครู
วันแรก วันแรกก็โออยู่ วันที่สองนั้น
เอาไปเตรียมกับข้าวกับปลามาเร็วมีคนมาแล้วไปดูแล
ก็คุณครูก็คิดถึงทุกคนนะครับ แล้วก็แบบถึงแม้ว่าเราจะแบบไม่ได้อยู่ใกล้กันแต่
สวยกันมาหมดเลย
แต่แต่หัวใจเราใกล้กันอยู่ตลอดเวลาเพราะครูก็ไปช้อปปิ้งมั่งไปต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลมั่ง แต่ใจเราถึงกันตลอดเสียงหัวใจลูกศิษย์ที่เต้นตึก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 ยังอุ่นอยู่ในอกเราอยู่ตลอดเวลา
วิชั่นมีทั่วประเทศ
ใช่
เราดูได้ทั่วประเทศ
หันมาทีคุณครูเปลี่ยนสีผมใหม่ มั่งผอมลงมั่ง ไปศัลยกรรมแปลงเพศแปลงเพศมาไหม
มันต้อง relax
ร้องไห้ทุกวันเหมือนได้รับโบนัสเลยก็ไม่รู้